กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมีการตอบข้อหารือในประเด็นข้อที่2นะครับ ข้อที่2ก็คือ กรณีเจ้าของที่ดินเนี่ยให้เทศบาลรื้อถอนศาลา พักผู้โดยสาร ออกจากที่ดิน นะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องที่เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินเดิมเนี่ยเขาได้มีการอุทิศที่ดินเอาไว้นะครับ เพื่อให้ก่อสร้างที่พักผู้โดยสาร ซึ่งประชาชนก็ได้ใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ในการอุทิศที่ดินจนถึงปัจจุบัน โดยไม่มีผู้ใดปิดกั้นหรือห่วงห้าม หรือว่าสงวนสิทธิ์ใด ๆ ก็ถือว่าเป็นการแสดงให้บุคคลภายนอกสามารถเข้าใจได้โดยสภาพนะครับว่าเป็นที่ที่ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ถึงแม้ว่าไม่เคยจะแสดงเจตนาชัดแจ้ง หรือโดยปริยายในการอุทิศที่ดินดังกล่าว ให้เป็นประโยชน์สาธารณะ ที่ดินดังกล่าวก็ย่อมเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ประโยชน์ร่วมกัน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1304 วงเล็บ 2 โดยสมบูรณ์ทันที ซึ่งที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนั้นจะโอนแก่กันมิได้ตามมาตรา 1305 เว้นแต่ถูกถอนสภาพ หรือโอนไปเพื่อใช้ประโยชน์อย่างอื่น หรือนำไปจัดเพื่อประชาชนตามมาตรา 8 แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน ดังนั้นผู้ที่อ้างเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าว จะขอให้เทศบาล รื้อถอนศาลาพักผู้โดยสารออกจากที่ดิน ที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันมิได้นะครับ และก็จะยกอายุความขึ้นต่อสู้กับแผ่นดินมิได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วในกรณีที่1ที่หารือเนี่ยนะครับ ว่า เจ้าของที่ดินซึ่งเป็นที่ดินรายใหม่นะครับ จะให้เทศบาลเนี่ยรื้อถอนศาลาพักผู้โดยสารที่ประชาชนเนี่ยเขาใช้ประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งเจ้าของที่ดินเดิมเนี่ยเขาได้มีการอุทิศ ให้นำไปใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการอุทิศโดยปริยายแล้วนะครับ ซึ่งผู้ที่รับโอนกรรมสิทธิ์มาเนี่ย ก็เป็นการ รับโอนกรรมสิทธิ์ มาด้วยนะครับว่าที่ดินตรงนั้นเนี่ย มีการ โอน มีการอุทิศให้กับเทศบาลเพื่อใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างศาลาพักผู้โดยสารให้ประชาชนใช้ร่วมกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่สามารถจะคืนที่ดิน ให้กับเจ้าของที่ดินได้ เนื่องจากว่ารายเดิมเขามีการโอนให้ แล้วก็เป็นตกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ